สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะห์ โดยอาจารย์หะดีษบุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ฟังที่เคารพและรักยิ่งครับ ในเรื่องราวของการสร้างน้ำหนักให้กับตนเองในเรื่องที่ดีนั้น ก็มันไม่ใช่เรื่องเส้นผมบังภูเขานะครับ ถูกบอกถูกชักชวน ถูกย้ำอยู่เสมอ แต่ว่าไม่ทราบได้เหมือนกันว่าสิ่งที่ถูกบอก ถูกชักชวน ถูกย้ำนั้น มันจะเลยลึกลงไปในจิตใจทำให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลได้หรือไม่นะครับ พยายามช่วยตัวของท่านเองก่อนที่จะไปขอช่วยจากผู้อื่นนะครับ วัลฮัมดุลิลละห์ นับว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในวันนี้ก็จะนำอายะกุรอานจากซูเราะห์ฟาติรนะครับ อายะที่ สามสิบเจ็ด ท่านพี่น้องก็คงจะรู้ว่าอัลกุรอานมีหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ ในหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์นั้นก็มีซูเราะห์ฟาติรอยู่ด้วยนะครับ <coughs> ตอนกลางๆ ใกล้ๆกับยาซีนนั่นแหละครับ อายะที่สามสิบเจ็ดบอกว่าวัลลซีนะกะฟารู วัลลซีนะกะฟารู ช่วงนี้หลังจากที่ได้พูดถึงกลุ่มของผู้ศรัทธา กลุ่มของพวกที่รอดพ้นจากการโดนลงโทษ พวกชาวสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วก็ย้อนมาพูดถึงคนที่ไม่ใช่ชาวสวรรค์นะครับวัลลซีนะกะฟารู บรรดาพวกที่ปฏิเสธศรัทธานะครับ เพราะนั้นมุสลิมเป็นพวกปฏิเสธศรัทธาไหม ถ้าไม่ทำตามอิสลามแน่นอน เขาก็เป็นพวกปฏิเสธศรัทธานะครับ ก็จะมีบทลงโทษสำหรับเขาละหุม นารูญะฮันนัม การลงโทษด้วยกับไฟแห่งญะฮันนัมนะครับ นรกอเวจีนั่นเอง ลายุกดออะลัยฮิม ซึ่งการลงโทษตรงนั้นนะครับ ก็จะไม่ทำให้พวกเขานั้นสิ้นสภาพหมดชีวิต เพราะคนเรานั้นมีโอกาสตายสองหนนะครับ มีโอกาสตายสองหน ท่านพี่น้องก็เอ๊ะ ตายยังไงล่ะเกิดมาตายหนเดียวเท่านั้น หลายคนพูดอย่างนั้น ตายสองหนครับ ในกุรอานก็ยืนยันนะครับ แล้วก็อามัตตนัสนะตัยนิวะอะฮยายตนัสนะตัยนิ บอกไว้สั้นๆตรงนี้นะครับอยู่ในอายะอัลกุรอานแน่แท้พระองค์นั้นได้ทรงให้ทำให้เรา ตาย สองครั้ง แล้วก็เป็นสองครั้ง ตายครั้งแรกอยู่ที่ไหนครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาและ ได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งคนด้วยเนี่ยก่อนที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาห้าร้อยปีโอ้โห นั่นคือคนก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนกับตายรออยู่ จนกว่าว่าวันกำหนดแห่งการคลอด ออกมาก็จะคลอดออกมา ก็พ้นสภาพจากความตายมาเป็นมีชีวิตก็ตกลงว่าตายแล้วหนึ่งหนเกิดแล้วหนึ่งหนนะครับ ซึ่งหลายคนก็พูดว่าตายหนเดียวก็ไม่ได้นับทั้งหมดนะครับถ้านับทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลยสี่ช่วงของมนุษย์นะครับเคยพูดอยู่เรื่อยสี่ช่วงของมนุษย์ ช่วงที่หนึ่ง อยู่ในลูฮุลมะห์ฟูซเหมือนกับตายรอบางรายงานบอกอย่างนั้นแต่บางรายงานบอกว่า มาจากดินดินก็คือตายนั่นอีกรายงานหนึ่งก็วัลลอฮุอาลัมตรงนั้นไม่ใช่ เรื่องสำคัญอะไรนะครับที่สำคัญก็คือตายมาก่อน แล้วก็ มา สู่ช่วงที่สอง ยังไม่ได้เกิดนะครับปฏิสนธิอยู่ในโลกแคบๆคือท้องของมารดานี่คือช่วงที่สองช่วงแรกสบายช่วงที่สองก็สบาย เว้นแต่ว่าจะถูก ให้ตายก่อนเกิดหรือเปล่านะครับบางทีเกิดมาแล้วไม่ประสงค์ให้เกิดก็ให้ตายไปซะ มันจะเกิดก็ไปทำให้ไม่เกิดซะอันนี้ก็อัลลอฮ์รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับทรงรู้แต่เพียงผู้เดียวเราไม่รู้พอรู้ก็มันเป็นแล้วถึงจะรู้นะครับก็ไม่ต้องไปสารวนมากนะครับโลกที่สองคือท้องของมารดา โลกที่สามก็คือ ที่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีนะครับในระหว่าง อาคิเราะห์กับดุนยานะครับ โลกนี้เป็นโลกของการสร้างสมเป็นโลกของการ ต้องขวนขวายนะครับจากตรงนี้แหละ อัลลอฮ์ที่ตรัสว่าวัลลซีนะกัฟรู ละฮุมนารุญะฮันนัม จะได้รับการลงโทษอย่างหนักแห่งไฟนรกนั้นก็เนื่องจากไม่ศรัทธาตามคำสอนที่อิสลามได้มาบอกแก่เขานะครับลายุกดออะลัยฮิมฟะยามูตู จะไม่ถูก ให้การลงโทษนั้น จนกระทั่งจบสิ้นชีวิตสาบสูญไปไม่ใช่ครับไม่ตายแล้วเพราะ ตายไปแล้ว จากโลกดุนยาไปแล้วหมดสิทธิ์ที่จะตายก็ จะต้องโดนลงโทษอยู่อย่างนั้นเพื่อจะได้ลิ้มรสของความทุกข์ทรมานถ้าตายแล้วมันก็จบ ไม่ไม่ตายครับ ลายุกดออะลัยฮิมฟะยามูตูไม่ทำการลงโทษจนตายแต่ให้เกิดทรมานอย่างหนักวะลายุคอฟฟะฟูอันฮุมมินอาซาบิฮาการลงโทษนั้นก็จะไม่ถูกลดหย่อนนะครับไม่ถูกเบาบางก็รุนแรงนะครับกะซาลิกะนัจซีกุลละ กะฟูริน เช่นเดียวกันนั่นแหละที่เราจะทำการลงโทษ ทุกคนที่ ฝ่าฝืน ไม่ทำตามในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงบัญชาแก่ตนมา วะฮุมยัสตอริคูนและก็ตรงนั้นนะครับ พวกที่ โดนลงโทษทั้งหลายแหล่นี้ก็จะส่งเสียงระงมตะโกนนะครับยัสตอริคูนฟีฮาอยู่ในขุมนรกนั้น ร็อบบานาอัคริจนา โอ้พระเจ้าของเรากรุณาด้วยเถิดให้เราออกไป จาก การลงโทษนี้ นะมัลซอลิฮาเราก็จะได้ทำงานที่ซอและไม่ดื้ออีกแล้วไม่ฝ่าฝืนอีกแล้ว กอยรอละซีกุนนานามัน เหมือนกับที่เราได้เคยทำผิดมา จะไปโอดครวญกันอยู่ตรงนู้นนะครับ อาวะลัมนุอัมมิรกุมอัลลอฮ์บอกแล้วว่าเราไม่ได้ให้เวลาที่เป็นอายุไขของเขาแก่พวกเขาไปแล้วดอกหรือ มายะตะซักกะรุฟีฮิ จนกระทั่ง จะได้คิดได้รำลึก ในเวลาที่ได้ไปนั้น มันตะซักกัด สำหรับคนที่ตรึกตรองนะครับ ยังไงอ่ะ ก็เวลามันเยอะพอ แต่ไม่ใช้เวลาที่เยอะนั้นคิด ว่าเอ๊ะเกิดมาแล้ว ทำอะไรเนี่ยมีพระผู้เป็นเจ้าแล้วบัญชาอะไรแก่เราบ้างนี่ห้ามอะไรแก่เราบ้างก็ไม่เคยคิดนะครับ ก็ได้แต่เพลิดเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง อย่างก็ที่เคยบอกไปแล้วนะครับพี่น้องว่าอายุไขของคนเรานั้นนบีเคยบอกไว้ในส่วนมากนะครับอะมารุอุมมะตีบัยนัสซิตตีนวะซับอีน อายุไขประชาชาติของฉันนั้นอยู่ในระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ และถ้าอายุหกสิบนี่ ท่านจะต้องนอนถึงยี่สิบปีเต็มนะครับ วันหนึ่งอย่างน้อยก็แปดชั่วโมงอะรวมแล้วหกสิบปีนี่ใช้เวลาไปในการนอนเลยเนี่ย แปดเอ่อยี่สิบปี หมดไปแล้วยี่สิบนะครับ เหลืออีกสี่สิบ อีกสี่สิบนี่ จะต้องอะไรครับ ทำงาน เพื่อเลี้ยงชีพใช้เวลาไปกับการทำงานยี่สิบปีนักวิชาการมาแบ่งแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับหมดไปแล้วครับสี่สิบเหลือยี่สิบ ในยี่สิบนี่ต้องไปทำอะไร วัยเด็ก เรียนหนังสือ ใช้เวลาไปกับการศึกษายี่สิบหมดเลยครับหกสิบปี ยังไม่ได้งานของโลกหน้าเลยสักนิดเดียว เพราะนั้นต้องทบทวนดูให้ดี ในเวลาที่ได้ไป ในโอกาสที่ได้ไปนั้น ว่าเราได้แบ่ง ให้กับเรื่องของโลกหน้าบ้างแล้วหรือไม่ ไม่ใช่นอน ไม่ใช่ทำมาหากิน ไม่ใช่เรียน ไม่ใช่เล่นเพลิดเพลิน เป็นงาน ตามที่อัลลอฮ์บัญญัติให้ทำงานตามสั่งเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งแหละครับ แบ่งนิดนึงมาจากนอน แบ่งนิดนึงมาจากการทำงานแบ่งนิดนึงมาจากเรียนแบ่งนิดนึงมาจากเด็กๆที่สู่วัยรุ่นนะครับ ก็อย่าได้เพลิดเพลินจนเกินไปนะครับให้ได้มาซึ่งเวลาที่น่าจะเป็นของตัวเองจริงๆนะครับ ในวัยที่ มันจะต้องจัดสรรให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า มันสะดวกนะครับสำหรับเรื่องดีที่เราจะกระทำเห็นไหมครับอย่างกับเช่นเรื่องละหมาดหลายคนบอกโอ้โหพันธะ ไม่มีเวลาจะละหมาด ทางด้านฝ่ายปกครองเข้าใจในเรื่องนี้แม้กระทั่ง ตามโรงพยาบาลสนามบินสถานที่ต่างๆจัดที่ละหมาดให้มุสลิม ที่ทำการราชการจัดที่ให้ละหมาดสำหรับมุสลิมจนกระทั่ง ฝ่ายที่ไม่ใช่มุสลิมก็มองแล้วก็อยากจะได้บ้างนะครับ นะครับแต่ก็มีกิจกรรมเหมือนกับมุสลิมทำไหมถ้ามีก็น่าจะได้สิทธิ์นะครับ แต่เนื่องจากมุสลิมนั้นต้องมีกิจกรรมประจำวันประจำคืนนะครับก็ต้องทำ ทางราชการก็ รู้ฝ่ายปกครองก็เข้าใจนะครับและโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีศาสนาศีลธรรมประจำใจนั้นอย่างดีก็ น่าจะเป็นคนดีนะครับ ไม่เป็นคนที่ยากต่อการสังคมไม่เป็นคนที่ยากต่อการที่จะเข้าใกล้ชิดนะครับ ดังนั้นอัลลอฮ์บอกตรงนี้ว่าอาวะลัมนุอัมมิรกุม มายะตะซักกะรุฟีเราไม่ได้ให้อายุไขกับ เขาไปแล้วหรือ เพื่อที่ว่าคนที่คิดได้ก็จะได้คิดมันตะซักกัรวะญาอะกุมุนนะซีร และได้เตือนแล้วนะครับอันนะซีรการเตือน การเตือนนี่จะสาธยายให้ฟังว่าเตือนยังไงนะครับ ฟะมาลิซอลิมีนะมินนะซีรดังนั้นไม่มีอีกแล้วสำหรับคนที่อธรรม คนที่ไม่ศรัทธาคนที่ฝ่าฝืนคนที่ไม่ทำตามคำสอนศาสนา จะมีผู้ช่วยใดๆมาช่วยเขาได้เอากลับไปที่นะซีร ลำดับแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมีพระเมตตานะครับ ทรงส่ง ศาสนทูตที่เป็นรอซูลหรือนบีมานั่นก็เป็นการตักเตือนชนิดหนึ่ง ซึ่งรอซูลและนบีทั้งหลายก็มาตักเตือนสอนสั่งประชากรของตนให้ศรัทธาตามหลักสอนศาสนาหลักคำสอนของศาสนาที่พระผู้เป็นเจ้าบัญญัติมาตลอดนะครับ ยุคแล้วยุคเล่าช่วงแล้วช่วงเล่าดังที่เล่ากล่าวให้ฟังไปนั้นแต่ก็มีการขัดขืนฝ่าฝืนกันมาโดยตลอดนะครับ เอ้าเตือนอีกด้วยการจบชีวิตของมนุษย์ด้วยกันนี่ก็เป็นการเตือนชนิดหนึ่ง เอาวันหนึ่งบางวันมีสี่ห้ารายบางวันเป็นญาติใกล้ชิดด้วยซ้ำบางคนอยู่ในครอบครัวก็จบลงไปทั้งๆที่บางทีไม่ได้มีเบาะแสนี่ก็เป็นการเตือนอยู่ประปรายนะครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นเช่นนั้นกับเราแล้วก็ชื่อของเราไปขึ้นอยู่ในลำดับแถวที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้ตรงนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าที่น่าจะดีกว่านั้นก็คือให้มีการเตรียมพร้อมนะครับ สองอย่างละมีรอซูลให้มาบอกมีความตายมาหรือน้อยไปกว่าความตายก็คือ การเจ็บป่วยที่มีการเจ็บป่วยเป็นครั้งคราวนะครับคนเราก็มีบ้างนะครับเจ็บบ้างป่วยบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับบางทีก็ร่อแร่บ้างแล้วก็รอดมาตอนเจ็บป่วยก็สำนึกว่าฟื้นแล้วจะทำอย่างนั้นอย่างนี้พอฟื้นแล้วก็ลงอีรอบเดิมนะครับก็เหมือนกับเยี่ยงอย่างที่เกิดกับบรรดานบีต่างๆที่สั่งสอนชนเผ่าของตนจนกระทั่งเข้าใจไปบ้างไม่เข้าใจก็ดื้อก็ชำระล้างด้วยกับการลงโทษจนกระทั่งสูญหายตายจากพออยู่ต่อมาไอทีดีแล้วก็กลับมาเปื้อเปื้อนอีกมาฝ่าฝืนอีกก็ต้องล้างกันครั้งแล้วครั้งเล่าก็เหมือนกับเรานี่แหละครับก็ต้องพยายามซักฟอกจิตใจอยู่ตลอดแล้วก็พยายามให้ได้มาซึ่งความประพฤตินะครับให้มันตรงอย่าได้ไปคดเคี้ยวอย่าได้ไปฝ่าฝืนเป็นอันขาดนะครับจะทำให้หมดโอกาสที่จะผ่านการชั่งหมดโอกาสที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในท้ายที่สุด อันนี้ก็เป็นการ บอกกล่าวนะครับกันมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่ง ไม่มีวันที่สิ้นสุดนะครับถ้ายังมีลมหายใจอยู่แต่โอกาสที่จะเรียกสิทธิคืนนั้นมีสูงนะครับเพราะสิทธิของคนนั้นเดิมอยู่ในสวรรค์นะครับเพราะมนุษย์ท่านแรกคืออาดัมอะลัยฮิสสลามแล้วก็คู่ครองคือฮาวะเกิดอยู่ในสวรรค์นะครับ ทั้งๆที่เป็นมนุษย์ ก็อัลลอฮ์ให้เกียรตินะครับอยู่ในสวรรค์แต่เนื่องจาก มีเป้าหมายบางอย่างจึงไปกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ต้องเลื่อนเคลื่อนย้ายจากสวนสวรรค์มาสู่โลกเพื่อเป็นการแพร่เผ่าพันธุ์ครอบครองหน้าแผ่นดินนี้แต่ก็นั่นแหละครับก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแต่ก็ไม่ได้ปล่อยไว้ให้เดียวดายนะครับให้มีสิ่งควบคู่กับการดำเนินชีวิตมานั่นก็คือศาสนามาด้วยก็ให้ยึดมั่นถือมั่นกับศีลธรรมที่เป็นศาสนาเหล่านั้นให้ดีที่สุดเพื่อความเป็นมนุษยธรรมยุติธรรมแล้วก็ชอบธรรมณที่พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงโปรดเมตตากรุณาครับวันนี้ก็คงจะจบรายการตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในช่วงต่อไปนะครับสำหรับช่วงนี้ก็วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมัยนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์หะดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม